หลากสีสันของคนบันเทิงเกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ทุกข่าวที่ใช่ ดาราที่ชอบ ข่าวดาราดัง
นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของบิวกิ้นพุฒิพงศ์ อัศรัตนกุล ในวงการ luxury หลังได้มาเป็นแขกคนสำคัญในงานเปิดนิทรรศการระดับโลกอย่าง Gucci Cosmos ของแบรนด์ Gucci ณ เวสต์บันอาร์ตเซ็นเตอร์ นครเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน โดยการร่วมงานในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่บิวกิ้นได้เดินทางมาต่างประเทศกับแบรนด์ luxury ระดับโลก สำหรับนิทรรศการ Gucci Cosmos จะจัดที่เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ก่อนจะเดินทางไปเมืองอื่นๆทั่วโลก โดยนิทรรศการได้เอสเดฟลิน ผู้อยู่เบื้องหลังโอลิมปิกและคอนเสิร์ตอย่าง The Weeknd และ Beyoncé มาออกแบบให้ ซึ่งจะบอกเล่าประวัติความเป็นมาของกุชชี่ตลอด ร้อยสอง ปีที่ผ่านมา งานใหญ่ระดับโลกครั้งนี้ โชคดีของคนไทยที่มีตัวแทนทั้งเก่ง ทั้งสดใส และว่ายสวย ทำเอาไฮโซระดับ high-end ต้องเอ็นดู กรูกันเข้ามาจับมือ แลกใจกันอย่างมากมาย ทำเอาคนไทยและเหล่าแพนกวิน ต่างชื่นชม อมยิ้ม กดไลค์ให้บิวกิ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ไม่พลาดทุกข่าวบันเทิง กดติดตาม กดกระดิ่ง ได้เลยจ้า กับข่าวดาราดัง